ครับ
ตัวใหญ่เลยคนขุดอ่ะ
โอ้โห
ตัวใหญ่แน่นอน
ใช่เพื่อนๆเขาขุดรูปูอยู่ครับ ดูนั่นมันมีโพรง เอากบไปแล้วครับตอนนี้หาโพรงเจอไหม เอาครับเจอแล้วเจอแล้วเจอโพรงมัน เอาแล้วครับจะเจอตัวมันหรือเปล่า หาอยู่หาอยู่
เมื่อกี้
หืม เออใช่เปล่าดูดิ น่าจะหอยแน่เลยเปลือกหอย
จริงด้วยเปลือกหอย
ใช่ ตอนนี้เด็กๆเก็บหอยกันอยู่นะครับ เก็บหอยไปทำอะไรครับผม อ๋อ เปลือกหอยนะครับ โอเค วิ่งกลับปะ โอเคไป ไป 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 <laughs> เพื่อนๆครับไอ้แบ็คมันหาอะไรไม่รู้ครับ กำลังมุดลงไปครับเพื่อนๆ นี่เดวินอยู่นี่นะครับ ดูไอ้แบ็คครับ แบ็คเจอเปล่าหาอะไรอ่ะ เจอปะ โอ้ดูครับมันขุดลึกมาก ไอ้แบ็คหมาทะเลนะครับ นี่นะครับเดวินกำลังอยู่ไอ้แบ็คก็คุยอยู่ครับ เฮ้ยแบ็คหาอะไรอ่ะ <laughs> หน้าตามอมแมมนะครับแบ็คเจอเปล่า โอ้โหดูครับเพื่อน โอ้โหลงไปลึกเลยอะ ลงไปลึกเลย อือหือ อือหือ อือ แบ็คคุยใหญ่เลยครับดูโอ้โหโคตรเซียนอะ หมาทะเลมันโคตรเซียนนะครับ